เสีเยวสเวลาโทษพี่ไม่ได้นะคะต้องโทษไอ้หลุยนั่นน่ะที่มันหาว่าผู้หญิงเนี่ยทาอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันจริงไหมล่ะผู้หญิงทําไม่ได้หรอกไหนก็ลองพูดมาซิว่างานไหนที่ผู้ชายทําได้แล้วผู้หญิงทําไม่ได้บ้างเป็นเรื่องแล้วเน่เน่ายตัวอย่างน,นะยังบวชผู้ชายบวชได้ผู้หญิงบวชได้เปล่าผู้หญิงก็บวชได้เว้บวชชีไงสันขวนัญ มันม่เกณฑ์อาหารเป็นอาหารด้วยเนี่ยผู้หญิงขาเป็นอาหารได้บ้าทหารหญิงก็มีเยอะแยะไปไอ้สันเขื่อนจากต่อตู้กลายเป็นต่อสู้ซะง,งั้นนันนี่เลยผู<อ>้หญิงเล่นไม่ได้แน่นอนเล่นซูโม่โอ้โ,อโหบ้านแกไม่มีทีวีหรือไงฮะเล่นซูโมโ่ผู้หญิงก็เล่นเยอะแยะไปไอ้สันดอนันผู้ชายดิผู้ชายยืนฉี่ได้เว้ยผู้หญิงก็ยืนฉี่ได้ เพราะมันเลเือดเทอาไอ้สันดาบโอ้โหนไงนนี่จะเห็นแล้วใช่ไหม <ๆ S 2> ว่าไม่มีอันไหนที่ผู้ชายทําได้แล้วผู้หญิงจะทําไม่ได้พี่ว่ามาเนี้ว่าอันไหนผู้หญิงทําได้แล้วผู้ชายทำไม่ได้อะผู้หญิงท้องได้ว่าแต่ผู้ชายท้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีผู้ชายผู้หญิงก็ท้องไม่ได้หรอกเว้ย <Beyonce> ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั้นไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมเลียงกันจะได้อะไรขึ้นมาแทาาน,นที่จะเอาเวลาเถียงกันมาร่วมมือกันดีกว่านี่ถ้าเกิดว่าช่วยกันต่อตู้เนี่ยปานนี้ต่อเสร็จไปนานแล้วเชิญนีกว่ะค่ะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทำได้แล้วผู้ชายทำไม่ได้ <S <S <ฮะ>ให้นมลูกไงคะเชิญเคยกินแตน่นมแม่ไม่เคยกินนมพ่อเลยค่ะ เขาได้แรบอกว่าร้องเออจะพูดขึ้นมาอีกทำไมคะเขาสาดหยุดทะเลาะกันแล้วนะคะขอถทได้หลายเด้อเให้เวลาแกไปคิดนะอะไรนี่โบราณเขาว่าไว้อยู่แล้วผู้ชายเนี่ยคือช้างเท้าหน้าเว้ยเด้วไงแล้วผู้หญิงก็เป็นอะไรผู้หญิงเป็นควานช้างไงอ้โห